สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากกระทู้พันทิป จากสมาชิกที่มีชื่อว่า หมาพันปัก ซึ่งเจ้าของกระทู้ก็ได้นำเรื่องราวสยองขวัญ จากประสบการณ์ตรงจากเขาเอง ใช้ชื่อเรื่องว่าเจอผู้หญิงในห้องเช่า ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้เพียง3วัน เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ3ปีที่แล้ว สมัยมาทำงานกรุงเทพใหม่ๆ ช่วงแรกๆ ผมพักอยู่กับเพื่อนๆ หลังจากต่างคนต่างได้ทำงานกันแล้ว เริ่มตั้งตัวได้ ก็เริ่มขยับขยาย เพื่อนผมที่ทำงานด้วยกัน แนะนำว่า ที่เขาพักถูก และเงินประกันไม่แพง ผมจึงตัดสินใจตามเพื่อนไปดู และสอบถามห้องว่างกับเจ้าของหอครับ แล้วผมก็ได้ที่อยู่ใหม่สักที เป็นห้องใหม่ครับ ซึ่งเจ้าของหอก็ได้บอกกับผมว่า เป็นห้องเพิ่งปรับปรุงทาสีใหม่ สามารถเข้าอยู่ได้เลย แล้วผมก็มารู้ที่หลังว่า มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าของหอพูดเลย มันทำให้ผมรู้สึกเจ็บใจมากในตอนนั้น แต่เอาเถอะครับ ยังไงก็มาฟังเรื่องราวกันต่อ ตอนนั้นผมแปลกใจว่าห้องขนาดเท่ากันกับเพื่อน แต่ทำไมถูกกว่า ห้องว่างที่ผมเข้าอยู่ ราคาประมาณ 1,000 กว่าเอง ส่วนห้องของเพื่อนผม ราคา 2,000 กว่าบาท แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะโอเคกับห้องนี้มาก มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ พัดลม แล้วก็อินเทอร์เน็ต จากนั้นผมก็ย้ายเข้ามาอยู่เลยครับ ในคืนแรก เพื่อนผมมานอนด้วยครับ จัดของเหนื่อยกันมาก อาบน้ำนอนเล่นโทรศัพท์กันแป๊บเดียว ต่างคนก็หลับไป และก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตื่นเช้ามา เพื่อนก็กลับห้องตัวเอง แยกย้ายกันไปทำงาน แต่สิ่งที่ผิดสังเกตคือ เส้นผมของผู้หญิง ยาวหลายเส้นมาก ไม่รู้ว่ามาจากไหน ซึ่งมันก็ไม่น่าจะปลิวเข้ามาในห้องผมได้ ถึงจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ แต่มันก็มีมุ้งลวด ก่อนไปทำงาน ผมต้องกวาดเอาเศษผมออกทิ้งไป หลังจากดูความเรียบร้อยเสร็จแล้ว ผมก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ผมจำได้ว่า ผมล็อกห้องเรียบร้อย ไม่มีใครเข้าห้องผมได้ แต่เมื่อเลิกงานกลับมาถึงห้อง ปรากฏว่ามีเส้นผมอยู่บนหมอนของผมครับ เป็นเส้นผมของผู้หญิงผมยาว เหมือนที่ผมกวาดเมื่อเช้านี้เลย ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี เลยออกไปจากห้อง แล้วก็ถามเพื่อน เพื่อนบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะว่าห้องมันเก่ามากแล้ว ถึงจะทาสีใหม่ แต่ก็น่าจะมีฝุ่น มีอะไรอยู่บ้าง เพื่อนมันบอกว่าให้ผมเลิกคิดมาก จากนั้นผมก็ถามเพื่อนผมว่า วันนี้มึงจะมานอนเป็นเพื่อนกูไหม มันบอกว่ามันไม่สะดวก เข้าสู่คืนที่สอง ผมต้องนอนคนเดียว เพราะเพื่อนไม่มานอนด้วย แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยนอนคนเดียวเลย ก็เลยคิดว่าต้องลองนอนคนเดียวดูบ้าง เพราะหลังจากนี้เราต้องใช้ชีวิตคนเดียว และแล้วเจ้าของเส้นผมปริศนา ที่ผมกวาดเมื่อเช้ากับที่เจอตอนเย็น เธอก็เผยตัวตนขึ้นมา ในคืนที่สองหลังจากที่อาบน้ำเล่นเน็ต แล้วล้มตัวลงนอนนั้น ตอนที่ผมใกล้จะเคลิ้มหลับ ผมก็มีความรู้สึกว่า เตียงมันยุบลง เหมือนมีใครมานั่ง ผมไม่กล้าลืมตา เพราะว่าผมมีเซนส์เรื่องพวกนี้ ผมรู้ตัวแล้วล่ะครับว่า เธอไม่ใช่คน ตอนนั้นตัวของผมแข็งทื่อ ไม่กล้าที่จะขยับ และไม่กล้าที่จะลืมตา ในหัวนึกจินตนาการไปต่างๆนานา ผมพยายามรวบรวมความกล้า ค่อยๆลืมตาขึ้นมา แต่ก็ไม่เจออะไร จากนั้นผมก็ลุกขึ้นไปเปิดไฟ และทำการสวดมนต์บทใหญ่เพื่อความสบายใจ ทีนี้ผมก็รู้แล้วล่ะว่า เธออยู่ในห้องนี้แน่นอน และห้องนี้คงเป็นห้องของเธอ คืนนี้ผมตัดสินใจ เปิดไฟนอนทั้งคืน พยายามข่มตาให้หลับ จนในที่สุดก็หลับไปประมาณตีสี่ตีห้าพอผมตื่นเช้ามาทำงาน แล้วกวาดเส้นผมเหมือนเมื่อวาน และปรึกษาเพื่อนว่าจะหาหอใหม่ เพื่อนบอกว่าถ้าออกตอนนี้ไม่ได้เงินประกันคืนนะ แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไร ออกไปซะตอนนี้ดีกว่าจะเจอดี ในคืนที่สามผมพยายามจะขอไปนอนห้องเพื่อน แต่ไม่มีเพื่อนคนไหนสะดวก ผมจึงจำเป็นต้องนอนที่นี่อีกหนึ่งคืน แล้วคืนนี้ ผมก็เจอสิ่งที่ผมไม่อยากจะเจอที่สุด และผมจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้เลย ผมคิดว่าคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไร เพราะว่ามันเงียบมาก กลับมาถึงห้องก็ไม่มีอะไรผิดปกติ อาจเป็นเพราะว่าเมื่อคืนผมสวดมนต์บทใหญ่ แล้ววันนี้เธอคงไม่มากวน แต่ผมคิดผิดครับ เพราะวันนี้เธอจัดเต็ม ผมกำลังจะเคลิ้มหลับในท่านอนตะแคง แล้วผมก็รู้สึกว่ามีคนมองผมอยู่ ผมทนความรู้สึกนี้ไม่ไหว จึงลืมตาขึ้น แล้วภาพที่อยู่ตรงหน้าก็ทำเอาผมแทบช็อก หน้าของเธอและหน้าของผมตรงกันครับ สายตาของเธอมองมาที่ผม ตอนนั้นผมร้องออกมาสาวแตกเลยครับ กระโดดขึ้นไปเปิดไฟแทบไม่ทัน พอเปิดไฟเธอก็หายไป จากนั้นผมก็รีบเก็บข้าวของออกไปทันที แล้วไปเคาะประตูห้องเพื่อน หน้าของเธอคนนั้นยังติดตามผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีดปากซีด นอนมองผมหลับ มันเป็นอะไรที่ทรมานใจผมมาก ในการที่จะลืม เพราะมันยังติดตาจำฝังใจผมอยู่ หลังจากที่ผมหาหอใหม่เสร็จเรียบร้อย และได้หอใกล้ที่ทำงานมาก ผ่านไปสักพัก เพื่อนผมที่อยู่หอเดียวกัน ที่เคยมานอนเป็นเพื่อนผม ก็ยอมเปิดปากเล่าให้ผมฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในคืนแรกที่ไปนอนเป็นเพื่อนผม เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า ในขณะที่นอนอยู่กำลังจะเคลิ้มหลับ เห็นเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งลอยอยู่ไม่ติดพื้น เพื่อนผมมองตามเท้าขึ้นไป เห็นเป็นผู้หญิงผูกคอตาย อยู่กับพัดลมเพดาน หน้าของเธอเขียวช้ำ ทั้งตา ทั้งปาก มีเลือดไหลออกมา แต่เพื่อนผมเป็นคนจิตอ่อน ไม่กล้าลุกไป พยายามกั้นใจหลับตา และไม่มองไปอีก จนข่มตาหลับได้ ผมรู้สึกเสียใจนะครับ ที่เจ้าของหอเขาเห็นแก่ตัวเกินไป ยังปล่อยห้องนี้ให้คนเช่าอยู่ ซึ่งฟันเงินประกันจากคนไปเยอะเลยทีเดียว บางคนจิตแข็งก็อยู่ได้หลายวันหน่อย บางคนจิตอ่อนก็อยู่ได้แค่วันเดียวครับ ถึงห้องนั้นจะดูใหม่น่าอยู่แค่ไหน แต่ก็ลบอดีตของมันไปไม่ได้ และเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น จนวันหนึ่งผมเล่นเน็ตเพลิน ก็คลิกเข้าไปเจอข่าวเก่า ที่เกี่ยวกับหอพักที่ผมเคยอยู่ ซึ่งตรงกับที่เพื่อนผมเล่าให้ฟัง ว่ามีผู้หญิงผูกคอตาย เพราะน้อยใจแฟนที่อยู่ในหอนั้น และมันก็เป็นห้องที่ผมเข้าไปอยู่นั่นเอง นี่แหละครับ ประสบการณ์เจอผีของผม ซึ่งมันก็ทำให้ผมลืมไม่ได้จริงๆ กับหน้าของเธอที่มองผมอยู่ในตอนที่ผมหลับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องห้องเช่าสุดหลอน และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของทางช่อง สยองสตอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง